สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการทำเควส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเอารถไฟฟ้าคันขาวๆนะครับ อยู่ข้างล่างอ่ะ ตอนเนี้ยมันมีอยู่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าเควสเดือนที่แล้วครับ เควสของตัวเดือนที่แล้วที่มันได้จากขวาสุดอ่ะ มันได้มา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เควสใหม่นะครับ เควสใหม่เข้ามาแล้วนะครับ อ่ะ เควสแรกนะครับที่ผมจะให้ทำนะครับ ก็คือเควสถ่ายรูปที่สะพานนะครับ สะพานตัวนี้อยู่ที่ไหนเหรอ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปนะครับ สะพานตัวนี้ ก็คือ สะพานตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงใกล้ๆรถไฟข้างบนนะครับ บนสุดเลย บนสุดของแมปครับ มันจะมีรถไฟอยู่ แล้วก็จะมีสะพานเนี่ยครับ เวลาถ่ายรูปนะครับ ให้ถ่ายให้ติดสะพานนะครับ ถึงจะผ่านเควสนะครับ ใช้รถอะไรก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมกันเหนียวเนาะ เห็นเป็นรูปซุปเปอร์คาร์ ผมเอารูปซุปเปอร์คาร์มานะครับ เอารถซุปเปอร์คาร์มา กันเหนียวนะครับ เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ อ่ะ แล้วเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับ กดตัว พี นะครับ เข้าโหมดถ่ายรูป แล้วก็พยายามเล็งมุมกล้องนะครับ ให้มันติดกับสะพานนะครับ ที่เป็นโค้งๆเว้าๆนะครับโอเคนะครับ เนี่ย แล้วก็กดถ่ายเลยนะครับ กด Enter นะครับ เวลาถ่าย เรียบร้อยครับ เควสมันก็จะผ่านแล้วนะครับ เนี่ย มันก็จะขึ้นสีทองทางขวานี้นะครับ เควสถ่ายรูปอันแรกเราผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเช็คดูใน Festival Playlist นะครับ ว่ามันจะเข้าไหมครับ สีทอง โอเคอ่ะ เข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้รูปเราก็ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นสีทองแบบนี้นะครับ ก็คือเควสผ่านมาแล้ว ตอนนี้เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ทางซ้ายมือ อันนี้คือเควสรายเดือนนะครับ จากซีซั่นที่แล้วนะครับ ที่เขา ที่เราทำเอาไว้นะครับ มันก็จะสะสมมานะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ทีนี้เควสถัดมาต่างๆนะครับ ที่ผมจะให้ทำ ก็ทำเควสเหมือนเดิมก็ได้ครับ เควสง่ายๆ อันแบบเดิมเลย เริ่มทำง่ายๆก่อนก็ได้ครับ อ่า อันนี้ที่ชี้ก็จะเป็นชนบอทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนะครับ กระโดดเนินนะครับ แล้วก็ จะมี quest เหมือนของซีซั่นที่แล้วครับ พวกกระโดดเนิน speed trap ทำความเร็วต่างๆนะครับ อันนี้นะครับ อ่าเนี่ย quest ที่สามนะครับ ก็คือ quest ทำความเร็วนะครับ ให้ได้ แปดร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรง speed trap ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรถที่เลือกใช้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ รถที่เลือกใช้ก็เป็น ตัว ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ อี นะครับผม ตัว Evo นะครับ ห้าเก้าเก้า เอ็กซ์ ตัวนี้ได้จากประมูลซีซั่นที่แล้วนะครับ หรือว่าจะประมูลเอาก็ได้นะครับ ได้จาก season pass ที่แล้ว ใครไม่มี ห้าเก้าเก้า นะครับ ใช้ Supra แทนได้นะครับ แล้วก็จูนให้มันวิ่งให้ได้ สี่ร้อย นะครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ quest เราก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ quest นี้ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ไหนดูซิ อ่า เรียบร้อยนะครับ quest ก็ขึ้นเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ quest ที่เสร็จ ถ้า quest ไหนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นสีทองแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดู quest ถัดไปกันครับ quest ถัดมาก็คือ Speed Zone นะครับ ตัวนี้ พยายามขับความเร็วนะครับ ขับให้ได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ รถที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นรถ Mosler คันเดิมนะครับ ของซีซั่นที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจูนนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นรถสตรีมเมอร์แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชอบใช้นะครับ อ่า โอเคครับ แล้วก็จูนที่เราใช้ก็เป็นจูนตัว G นะครับ ก่อนออกจากบ้านก็จูนมาด้วยนะครับ แล้วก็มาขับเลยครับ ให้ได้ สองสี่เจ็ดจุดแปด นะครับ ดูข้างล่างเอานะครับ ว่าตอนนี้ความเร็วเราได้เท่าไหร่นะครับ ข้างล่างสีแดงๆนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหม มี มีคนใช้เหมือนกันนะครับ รถคันนี้ว่า น้องในดิสนะครับ ที่ผมบอกเขา เขาก็ทำตามนะครับ อ่า โอเค quest เราเสร็จแล้วนะครับ สีเหลืองๆนี้นะครับ สาเหตุที่ใช้คันเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ารถมันเกาะถนนนั่นเองนะครับ อ่า quest ที่ห้าทำยังไง quest ที่ห้านะครับ กระโดดไกลนะครับ ก็คือกระโดดให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ รถที่เราจะใช้ก็จะใช้คันเดิมนะครับ คันเมื่อกี้เลยนะครับ หรือใครสะดวกคันไหนก็ได้นะครับ ก็ตามใจนะครับ แต่ว่า ขอแค่มันโดดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โดดไปไกลๆเลยนะครับ ให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ quest จะอยู่ข้างบนซ้ายนะครับ ถ้าเปิดมาใน map นะ เนี่ย มันจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้นะครับ สมมติว่าใครมีบ้านวาร์ปแล้วนะครับ วาร์ปไปไหนก็ได้ก็ กดคลิกขวาแล้วก็วาร์ปเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าบ้านวาร์ปทำยังไงนะครับ เข้าไปดูคลิปในช่องได้เลยนะครับ ผมทำเอาไว้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เรามา โดดเนินกันนะครับ ก็ลองอยู่หลายรอบอยู่นะครับ ก็กว่าจะชินทางสักหน่อย อ่า ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ทีนี้ quest นี้เราก็ผ่านแล้วนะครับ เห็นไหมขึ้นสีทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest ถัดมานะครับ ว่าเราจะทำ quest อะไรนะครับ อ่า quest รถมินินะครับ โอเค quest รถมินินะครับ มันจะมีสี่ quest ย่อยเหมือนของรถเบนซ์ซีซั่นที่แล้วนะครับ quest ที่หนึ่งนะครับ หกจุดหนึ่ง ก็คือต้องซื้อรถมินิคันนี้นะครับ หรือว่าไปเปิดนะครับ ไปเปิดหาอยู่ในโกดังนะครับ รถคันนี้จะได้จากเปิดหาในโกดังแล้วก็ประมูลนะครับ อันนี้ อยู่ในรถประมูลนะครับ ลองไปหาดูนะครับ quest ที่สองคือเอารถมินินะครับ ไปแข่งด่าน dirt สีส้มนะครับ quest ที่สามนะครับ ให้ไปแข่งด่าน speed สีฟ้านะครับผม อ่า โอเคครับ อันที่สี่นะครับ ก็คือทำ skill ให้ได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะครับ ว่าทำยังไงนะครับโอเค ด่าน หกจุดสอง นะครับ ที่ผมแนะนำให้ทำนะ ก็คือด่านนี้นะครับ วนง่ายๆนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เรามาปรับเป็น New Laser ก่อนนะครับ ความยากของมันนะครับ เพื่อที่จะผ่าน quest ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ผ่านได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ อย่าลืมเปิด รีไวล์ นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆขับพลาดนะครับ สามารถกด รีไวล์ มาเกิดใหม่ได้นะครับ เล่นซ้ำด่านเดิมนะครับ ให้มันชนะสองครั้งนะครับ มันถึงจะผ่าน quest นะครับ โอเคนะครับ ด่านสีส้มนะ เล่นด่านไหนก็ได้ครับ แต่ขอให้ปรับ skill hard ครับ ปรับ skill ตัวนั้นลงมาให้มันเหลือ New ก็ได้ครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เล่นด่านเดิมซ้ำนะครับ อ่า ทีนี้มาดู หกจุดสาม นะครับ ให้ทำอะไร หกจุดสาม นะครับ ให้ไปแข่งด่านสีฟ้านะครับ ที่เขียนว่า Sprint นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำด่านนะครับ ว่าไปที่ไหนนะครับ ตัวนี้ด่านที่มันอยู่นะครับ ด่านมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัว Horizon Festival นะครับ ตรงทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือของแมปนะครับ อ่ะ เป็นด่านนี้นะครับ ด่านนี้ด่านขับตรงง่ายๆนะครับ โค้งไม่ค่อยเยอะ เป็นด่านที่ผมแนะนำนะครับ Waterhead Sprint เนี่ยครับ หรือว่าใครจะไปแข่งด่านไหนก็ได้นะครับ แต่ขอแค่แข่งด่านสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ด่าน Sprint ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เล่นซ้ำเหมือนเดิมครับ ให้มันชนะสองครั้งนะครับ ผมพยายามเลือกด่านที่มันง่ายๆนะครับ จะได้ง่ายต่อทุกคนด้วย อ่า เนี่ยครับ ก็ใช้รถมินิเหมือนกันนะครับ จูนไว้ เอ แปดร้อย ก็พอครับ โหลดจูนมาก็ได้ครับ เอ แปดร้อย ก็พอนะครับ อ่า โอเค ก็ขับไปเลยครับ ให้มันชนะนะครับ ทีนี้มาดู quest หกจุดสี่ นะครับ ทำยังไงนะครับ หกจุดสี่ ก็คือเราทำแต้ม skill ข้างบนนะครับ ที่เป็นเหลืองๆอ่ะ ให้มันได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เราจะชนก็ได้ ชนแบบชนข้างทางอย่างนี้ก็ได้ครับ ชนให้ป้ายมันล้ม ให้ต้นไม้มันล้มอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ย drift drift ไปเลยครับ ชนชน drift drift ไปนะครับ หรือว่าใครสะดวกจะไปขับกลางทุ่งก็ได้นะครับ ขับแล้วก็หมุนๆอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ ให้แต้ม skill ตรงกลางมันขึ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมได้ หมื่นห้าพัน แล้วนะครับ ทีนี้มันคูณห้าด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้า skill คิดว่ามันครบแล้วนะครับ ครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็หยุดทำได้เลยนะครับ พยายามอย่าให้รถชนแล้วรถหยุดนะครับ เพราะว่าแต้ม skill ข้างบนมันจะหายนะครับ ถัดมานะครับ quest ที่เจ็ดนะครับ ก็คือใช้รถตัว จี ที นะครับ คลาส เอส หนึ่ง เก้าร้อย นะครับ แข่งสามด่านย่อยให้ชนะนะครับ ต้องเป็น Highly Skill นะครับ ตัวนี้ Highly Skill นะ เดี๋ยวรถที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นรถคันนี้นะครับ Aston Martin สีแดงๆข้างบนนะครับ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้คันข้างล่างได้นะครับ แต่ก็ลองหาจูนที่มันเกาะถนนดีๆนะครับ แล้วก็ความยากนะครับ ปรับ Highly นะครับ อันนี้จูนที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้จูน เอส วัน Season Face นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับ อ่ะ เรามาตั้งค่าความยากนะครับ ให้เป็น Highly Skill ข้างบนนะครับ แล้วก็เปิด เอ บี เอส ด้วยยิ่งดีครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับด่านนี้นะ ส่วนด่านอื่นๆนะครับ สามารถปิดได้นะครับ ถ้าอยากทำจังหวะดีๆนะครับ เอ บี เอส มันจะทำให้เราเสียจังหวะหน่อยนึงนะครับ ตอนเข้าโค้งนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นด่านที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ ถ้าเสร็จด่านเมื่อกี้แล้วนะครับ ด่านของ Quest นะครับ มันจะเป็นด่านพื้นหลังสีขาวแบบนี้นะครับ เนี่ย สีขาวแบบนี้นะครับ พยายามหาดูในแมปนะครับ เล่นให้มันครบก่อนนะครับ ถึงจะไปเปลี่ยนตัวเป็นการแข่งอันอื่นได้นะครับ อ่า quest ที่แปดนะครับ เป็น quest รถคลาสสิกนะครับ ใช้เป็น เอ แปดร้อย นะครับ ในการแข่งนะครับ จูน เอ แปดร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าใช้คันไหนนะครับ เนี่ย ใช้ เอ แปดร้อย นะครับ ในการแข่ง โอเคนะครับ อันนี้คือรถที่ได้จากโกดังนะครับ ที่ไปหามา จี ที สี่สิบ นะครับ ของ Ford นะครับ คันนี้ ใครจะขับคันอื่นก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มีรถคันนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้จูน เอ แปดร้อย นะครับ ของ Seasonal Road นะครับ อ่ะ ก็ทำการแข่งให้ครบนะครับ สามด่านเหมือนของเมื่อกี้เลยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยน quest นะครับ ทำ quest ทีละ quest ให้มันเสร็จก่อนนะครับ อันนี้ด่าน แปดจุดสอง เห็นไหม มันจะมีพื้นหลังสีขาวๆนะครับ ตรงนั้นนะครับ เนี่ย ก็คือทำให้เสร็จเป็น quest quest ไปก่อนนะครับ quest หนึ่งจะมีด่านย่อย สาม อันนะครับ สำหรับพวกแข่งด่านแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ชนะ สาม ด่านนะครับ ให้ได้ที่หนึ่งนะครับ Highly Skill นะครับ แล้วก็จะได้รถมาคันนึงนะครับ อ่า แล้วก็ได้เงิน โอเคนะครับ quest ถัดไปทำอะไรนะครับ quest ที่เก้าก็คือเอารถ Muscle Car นะครับ ใช้จูน บี เจ็ดร้อย นะครับ เอามาแข่งนะครับ อ่า เนี่ย ด่านมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกันนะครับ ด่านมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอเค ด่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้รถคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ เนี่ย มันจะมีด่านขึ้นมานะครับ เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ด่านหนึ่งนะครับ อ่า รถที่ใช้นะครับ เป็น Chevrolet แซด อาร์ วัน คันนี้นะครับ ใช้จูน บี เจ็ดร้อย นะครับ คันนี้ก็ถือว่าขับสนุกอยู่นะครับ เกาะถนนหนึบๆเลยนะครับ อ่า นี่คือจูนที่ใช้นะครับ B Road Racing นะครับ ดูบนซ้ายนะครับ ชื่อมัน B Road Racing นะครับ โอเคครับ เนี่ย ต้องแข่งให้ครบนะครับ อันนี้ด่านที่สองนะครับ อันนี้ด่านที่สามนะครับ ผมขออนุญาตรีนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ แข่งแข่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้ที่หนึ่งนะครับ อ่า มันก็จะชนะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะปลดล็อกนะครับ อ่า โอเค จะได้สามดาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้รถมาคันหนึ่ง Firebird นะครับ แล้วก็เงิน สองหมื่นห้าพัน โอเค quest เรานะครับ ผ่านแล้ว ทีนี้เรามาดู quest ถัดมานะครับ ว่าจะได้ทำอะไรนะครับ อันนี้เป็นสีทองก็คือผ่านหมดแล้วนะครับ อ่า นี่คือ quest ที่ผ่านแล้วนะครับ สีทองนะครับ quest ถัดมานะครับ ก็คือ quest แข่งกับรถไฟนะครับ เราต้องขับให้แซงรถไฟนะครับ ในตอนสุดท้ายนะครับ จะอยู่ข้างบนนี้นะครับ quest รถไฟนะครับ การที่จะทำ quest ของพอร์ตได้ก่อนอื่นต้องแข่งตัวในหิมะก่อนนะครับ ต้องแข่งหิมะก่อน ก็คือเข้าไปเล่นได้เลยครับ มันจะขึ้นเป็นด่านหิมะให้เองครับ แล้วเราค่อยมาทำ quest นี้อีกรอบหนึ่งโดยใช้รถคันนี้ครับ ก็ขับให้แซงนะครับ เนี่ยมันจะมีโอกาสแซงตรงโดดเนินเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็จะชนะนะครับ นี่นะครับ เราก็ชนะแล้วนะครับ อ่า โอเค นะครับ ถ้าชนะแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีทองทองนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด่านถัดไปนะครับ ว่า quest อันต่อไปอาจจะทำอะไรนะครับ quest ถัดมานะครับ quest ถัดมาก็คือ quest ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือแข่งมินิเกมนะครับ ชนะหรือแพ้ก็ได้เหมือนรถออฟโรดของซีซั่นที่แล้วเลยครับ พยายามเล่นให้ครบนะครับ ห้ามออกนะครับ ห้ามออกนะครับ ไม่งั้น quest มันจะไม่ผ่านนะครับ จะแพ้หรือชนะก็ได้นะครับ ในเกมนี้ผมก็แพ้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าทีมผมออกหมดเลย เหลือแต่ผมนะครับ เดี๋ยวผมขอรีให้ดูนะครับ รถที่ใช้ก็เป็นรถคันเดิมของที่แข่งเมื่อกี้นะครับ คันสีฟ้าเนี่ย มันก็จะพาเราไปแข่งที่ เอ่อ ทะเลนะครับ ข้างทะเลนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นทีมแบบนี้ครับ จะมีโหมดชิงธง โหมดซอมบี้ รักษาเพื่อน กัด ขับรถไปชน เป็นซอมบี้ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดพระราชานะครับ ชนมงกุฎ ชนแย่งมงกุฎนะครับ มีชิงธง มีประมาณสามโหมดนี้นะครับ ถ้าแข่งได้สามด่านนะ โอเคนะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับ ก็คือฝั่งนั้นเขาชนะนะครับ เพราะว่าฝั่งผมออกหมดเลย เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ พยายามนะครับ พยายามอย่าออกนะครับ ถ้าเล่นแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะแพ้นะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ อ่ะเนี่ย เห็นไหม ต่อให้เราแพ้นะครับ เราก็จะได้ดาวเหมือนเดิมนะครับ quest เราก็ขึ้นสีทองนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยครับ quest ขึ้นสีทองเหมือนกันครับ ปิ๊ง นะครับ quest สีทอง เดี๋ยวเราไปดู quest ถัดมานะครับ จะทำอะไรนะครับ quest ถัดมาก็คือ quest ที่ สิบสอง นะครับ ให้เอารถมินินะครับ ไปแข่งชนะสามด่านนะครับ อ่า โอเคนะครับ รถที่ใช้นะครับ ก็คือรถจากซีซั่นที่แล้วนะครับ ที่คลาสไม่เกิน บี เจ็ดร้อย นะครับ หรือว่าเอามินิคันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ครับ ที่เราไปแข่งด่านส้มมานะครับ แต่งให้มันเป็น บี เจ็ดร้อย นะครับ เพื่อที่จะเล่นนี้นะครับ เนี่ย ผมใช้ บี เจ็ดร้อย นะครับ ชื่อ ชื่อจูนว่า Best the Tyrell นะครับ เนี่ย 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 นะครับ ก็มันจะมีสามด่านย่อยให้เล่นนะครับ เล่นให้ครบสามด่านเลยนะครับ มันจะเป็นการแข่งกับบอทนะครับ พยายามทำแต้มขวามือให้ได้สูงๆนะครับ แซงหนึ่งคันได้หนึ่งร้อยแต้มครับ อ่า อันนี้ก็ชนะสองรอบแล้วนะครับ อ่า รอบสามครับ แข่งไปเลยครับ ขอแค่แต้มเรานำก็พอนะครับ อันนี้ อ่า ชนะแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เขาจะเอามินิมาแข่งกันนะครับ ข้างหลัง ทีนี้เราชนะแล้วนะครับ ปุ๊บก็จะได้รถ buggy มาคันหนึ่งนะครับ ของมินินะครับ อ่า quest ตอนนี้เราได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่ถึง แปดสิบ ใช่ไหม เลยจะยังไม่ได้รถไฟฟ้าใช่ไหมครับ ถ้าได้ แปดสิบ ก็คือ อันนี้สำหรับคนไม่อยากลงด่าน rank นะครับ ถ้าไม่อยากเสียเวลาลงด่าน rank อ่ะเนี่ย รอ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ หรือว่ารอ quest นะครับ รายวันให้มันเด้งขึ้นมานะครับ จนสามารถทำได้นะครับ อันนี้คือมันนับถอยหลังอยู่นะครับ quest นี้ก็คือขับยังไงก็ได้ครับ ห้ามชนให้มันขึ้น clean skill ข้างบนนะครับ ขับห้ามชนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังรับชมจนจบคลิปนะครับ แล้วก็ฝาก channel เอาไว้ด้วยนะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ